สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาสู่ อี พี ที่เก้านะครับเกี่ยวกับคำถามที่ท่านอยากรู้ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามมาว่าแหล่งค้นหาข้อมูลด้านการเกษตรเนี่ย เราจะค้นจากแหล่งไหนบ้างวันนี้ผมรวบรวมเว็บไซต์ ทั้งทางราชการและทางเอกชนนะครับ มาเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้แต่ย้ำนะครับนี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ที่จะเล่าสู่กันฟังจริงๆอาจจะมีหลายเว็บไซต์กว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามารู้จักเว็บไซต์หน่วยงานแรกกันก่อนนะครับคือหน่วยงานทางราชการก็คือเว็บไซต์กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ พี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่คุ้นชื่อกรมนี้นะครับแต่กรมนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงหน่วยงานใต้สังกัดของเขาแล้วก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอนั่นเองนะครับ กรมส่งเสริมการเกษตรโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นนโยบายในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้านการเกษตรเช่นข้าวมันอ้อยอย่างเงี้ยนะครับ จะผ่านกรมนี้ทั้งหมดเลย เช่น พี่น้องรับ ค่าเยียวยาค่า ไถค่าปลูกข้าวหวานที่ไร่ละห้าร้อยไร่ละพันเนี่ย จากการปลูกข้าวเนี่ยนะครับ ก็ผ่านการขึ้นทะเบียนจากกรมส่งเสริมการเกษตรโดยหน่วยงานสำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการจ่ายเงินเนี่ย หน่วยงานต้นทางคือหน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองนะครับแล้วพอขึ้นทะเบียนเสร็จก็จะส่งข้อมูลนี้ไปให้ธกสเป็นคนจ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดไม่ได้เงิน สันนิษฐานได้ว่ากรณีหนึ่งท่านอาจจะไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ นอกจากการรองรับนโยบายของรัฐบาลแล้วนะครับด้านการเกษตรเนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยยังมีหน่วยบริการหลายหน่วยทีเดียวนะครับเช่นการตรวจวัด พี เอช ดินตรวจวัดปริมาณธาตุอาหารในดินนะครับแล้วก็บริการ ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชและมีความรู้หลายอย่างนะครับท่านดูก็ผ่าน คลังความรู้ตรงนี้นะครับจะมีข้อมูลให้เราดูหลายอย่างเกี่ยวกับด้านการเกษตรพี่น้องเกษตรกรสามารถมาศึกษาได้นะครับทั้งด้านนโยบายรัฐบาลแล้วก็การ ป้องกันกำจัดศัตรูพืชพวกเชิงวิชาการต่างๆจะมีในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เว็บไซต์ต่อมานะครับที่เรารู้จักกันดีก็คือกรมวิชาการเกษตร กรมวิชาการเกษตรเนี่ย ตามชื่อเขาเลยนะครับก็คือทำงานเกี่ยวกับในเชิงวิชาการนะครับ ที่หลักๆที่เรารู้จักรู้จักกันก็คือหนึ่งนะครับ กรมวิชาการเกษตรเนี่ยจะเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายทางด้านการเกษตร เมื่อกี้เนี่ยกรมนี้เนี่ย มีเรื่อง ที่เรารู้จักกันก็คือการแบนสามสารใช่ไหมครับพาราควอตไกลโฟเซตคลอไพริฟอสสอง สองไปแล้วเหลือแต่ ไกลโฟเซตที่ยังไม่ได้แบนแต่จำกัดการใช้นะครับ ก็อยู่ในหน่วยงานความรับผิดชอบของกรมวิชาการเกษตรนี่นะครับ กรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆนะครับพันธุ์พืชใหม่ๆต่างๆออกมาให้เราได้ใช้กันนะครับอยู่ในความดูแลของกรมวิชาการเกษตรแล้วก็วัตถุอันตรายทางการเกษตรปุ๋ยเคมียาเคมีเหล่านี้นะครับ อยู่ในกรมนี้ทั้งหมดเลยและหน่วยงานกรมนี้นะครับจะมีหน่วยงานในสังกัด ที่เราจะรู้จักกันสถาบันวิจัยพืชสวนอย่างเงี้ย สถาบันวิจัยพืชไร่นะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดเคย เปิดร้านเคมีเกษตรเนี่ยจะรู้จักกรมนี้เพราะว่ากรมนี้เนี่ยเป็นคนออกใบอนุญาตหนึ่ง ใบอนุญาตขายปุ๋ยขายเมล็ดพันธุ์และจำหน่ายวัตถุทางการเกษตรซึ่งวัตถุทางการเกษตรจะต้องไปอบรมนะครับกับหน่วยงานในเขตพื้นที่เช่น สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคนที่ผ่านการอบรมเนี่ยก็จะต้องมาอบรมจากหน่วยงานนี้นะครับเป็นคนออกให้ถึงจะขายวัตถุเคมีทางการเกษตรได้นะครับ เพราะฉะนั้นรวมรวบรวมทั้งหมดเนี่ยกรมวิชาการเกษตรนี่ก็เกี่ยวกับ งานวิชาการพัฒนาพืชหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับวัตถุอันตรายทางการเกษตรปุ๋ยเคมีอย่างเงี้ยอยู่ในกรมนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ข่าวงานวิชาการต่างๆสามารถดูได้ เพราะว่ากรมนี้เนี่ย จะมีงานวิจัยหลายอย่างนะครับซึ่งพี่น้องก่อนสามารถหาดูในเว็บไซต์นี้ได้ กรมต่อมานะครับก็คือกรมการข้าว กรมการข้าวเนี่ยพี่น้องจะรู้จักดีนะครับก็คือเมล็ดพันธุ์ของกรมการข้าวเคยไปซื้อเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับ ในตรากระสอบเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามาจากกรมการข้าวกรมการข้าวเนี่ยตั้งขึ้นดูแลข้าวโดยเฉพาะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยผลิตข้าวเยอะทั่วประเทศนะครับ หลายเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับผลิตข้าวเยอะก็เลยตั้งกรมการข้าวนี้ขึ้นมาดูแลข้าวโดยเฉพาะไม่ว่าการ ร้านต่างๆจะเปิดการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวต้องมาขออนุญาตที่กรมนี้และก็กรมนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้ดีขึ้นให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรนะครับ สรุปรวมกรมการข้าวเนี่ยถ้าเข้ามาเว็บไซต์นี้จะรู้จักหนึ่งสายพันธุ์ข้าวมีอะไรบ้างข้าวนาปีนาปังดียังไงเสียยังไงนะครับ สองข้าวที่ใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยจะเป็นของกรมการข้าวทั้งหมดเลยนะครับแต่อีกส่วนหนึ่ง ก็จะมีของกรมวิชาการและ หน่วยงานเอกชนนะครับที่พัฒนาก็มีแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นกรมการข้าวนะครับร่วมกันกับหน่วยงานอื่นก็มี แล้วก็จะมีคลังห้องสมุดของกรมการข้าวเกี่ยวกับโรคข้าวต่างๆการจัดการดูแลข้าวการใส่ปุ๋ยข้าวอะไรเงี้ยมีเยอะแยะมากมายจากเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ของกรมการข้าวนะครับต่อมานะครับเป็นเว็บไซต์ของศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ยดูแลหัวหน้าศูนย์เนี่ยก็คือท่านอาจารย์ปัญญาปุริเวคินนะครับ ท่านเป็น ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเนี่ยนะครับ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อนะครับ เป็นการ เสนอแสดงโครงการ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับเกี่ยวกับหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรด้านการประมงปศุสัตว์ การปรับปรุงดินและน้ำต่างๆเนี่ยให้อยู่ในสมดุลของธรรมชาติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งผมเองก็เคยได้ไปอบรม กับท่านอาจารย์ปัญญาอยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับเป็นศูนย์ที่น่าอยู่มากนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเนี่ยอยู่หลังเขื่อนขุนด่านปราการชนอยู่ด้านหลังเลยนะครับก็คืออยู่ใต้เขื่อนนั่นแหละอยู่ใต้เขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยทัศนียภาพจะสวยงามมากกับตอนเย็นนะครับ มีเสียงนกอะไรร้อง น่ารักนะครับแล้วก็น่า น่าอภิรมย์เป็นอย่างยิ่งสงบเงียบมากเลยนะครับ และท่านอาจารย์ก็เป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ ให้ความรู้เราแบบไม่มีกักเลยนะครับ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเนี่ยเป็นศูนย์ที่ให้ความรู้เป็นด้านเกษตรอินทรีย์นะครับ จะมีเนื้อหาตรงนี้นะครับรวบรวมบทความวิดีโอบรรยากาศเนี่ยผมจะชอบดูบทความและก็วิดีโอที่ท่านอาจารย์ทำขึ้นนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรเนี่ยดีมากเลยแล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ หากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับจะติดต่อศูนย์ภูมิรักษ์เนี่ยนะครับก็ สำนักงานมูลที่ชัยพัฒนาอยู่กรุงเทพก็ได้นะครับแล้วก็ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเนี่ย ก็ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ รหัสไปรษณีย์ก็ สองหมื่นหกพัน นะครับ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเนี่ยปกติอาจารย์ท่านอาจารย์ปัญญาเนี่ยก็จะ รับศึกษาดูงานและก็อบรม เกษตรกรรุ่นใหม่ๆรุ่นเก่าก็มีนะครับซึ่งจะมีศูนย์ ดูแลอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ภายในศูนย์ก็จะมีการอบรมต่างๆในช่วง ที่เนี่ยนะครับภาพที่อาจารย์อบรม ลูกศิษย์รุ่นต่างๆอันนี้เป็นท่านอาจารย์ปัญญานะครับท่านอาจารย์เป็นคนน่ารัก แล้วก็ท่านเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับ ตอนผมไปอบรมเนี่ยก็จะมีเกษตรกรหลายรุ่นไปอบรมนะครับอยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ช่วงนี้ท่านอาจารย์น่าจะงดการอบรมไปก่อนเพราะว่ามันระบาดนะครับปกติถ้าไม่มีการระบาดท่านอาจารย์ก็มีการศึกษาดูงานการอบรมเป็นปกตินะครับ ต่อมานะครับก็คือเว็บไซต์เกษตรพอเพียงเว็บไซต์นี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะพลาดนะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเกี่ยวกับผู้มีความรู้เกี่ยวกับปัญหาต่างๆด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมงที่เราโพสต์ไปเนี่ยจะมีคนมาตอบนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับด้านด้านนี้หลายอย่างซึ่งผมเองก็ศึกษาในเว็บนี้นะครับ เว็บเกษตรพอเพียงเนี่ยเป็นเว็บที่ ให้ความรู้หลายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เช่นพืชเศรษฐกิจที่กำลังได้รับความนิยมอย่างเงี้ยนะครับบุคคลต้นแบบ ซึ่งบุคคลต้นแบบเนี่ยถ้าไปดูภูมิหลังประวัติจริงๆนะครับเป็นบุคคลที่น่าสนใจพอสมควร เพราะว่าถ้าเราไปดูพื้นฐานของเขาเนี่ยนะครับของแต่ละท่านเนี่ย เป็นที่น่าอัศจรรย์มากคือความคิดความอ่านเนี่ย จะแปลกแหวกแนวถึงประสบความสำเร็จ แหวกแนวในทางที่ดีนะครับหมายถึงพัฒนาด้านการเกษตรเนี่ยเป็นความคิดที่ น่าเลื่อมใสมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เกษตรพอเพียงนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถเข้ามาหาข้อมูลได้นะครับมีหลายอย่างมีข่าวประกาศมุมอะไรเยอะแยะถามตอบปัญหาปศุสัตว์ประมงพวกนี้แล้วก็มีการแจกเมล็ดพันธุ์ฟรีด้วยนะครับ ต่อมาก็คือสวนพันพันนะครับพันพันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอาจจะ ไม่คุ้นชื่อแต่ผมพูดชื่อท่านหนึ่งออกมาเนี่ย หลายท่านอาจจะอ๋อเลยนะครับพันพันเนี่ยก่อตั้งโดยอาจารย์โจรจันไดรู้จักไหมครับ อาจารย์โจรจันไดเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเลยเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ คล้ายๆเป็นนักปรัชญาผู้ให้แสงสว่างแก่คนด้านการเกษตรก็ว่าได้นะครับซึ่งผมเองก็ศึกษาเว็บไซต์จากของอาจารย์นี่แหละ สวนพันพันเนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์การทำบ้านดินนะครับ แล้วก็จะมีชุมชนอยู่ในนั้นชุมชนของพันพันนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่บ้านของอาจารย์เนี่ยเห็นส่วนใหญ่นะครับผมจากเว็บนี้ก็คือบ้านดินนะครับ บ้านดินเนี่ยเป็นจุดเด่นของอาจารย์โจรทันใดนะครับซึ่งและก็การเก็บเมล็ดพันธุ์เพราะว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์ท่านอาจารย์เนี่ยออกหลายรายการนะครับท่านอาจารย์ก็ให้ความแง่คิดว่า เมล็ดพันธุ์หลักๆเนี่ยต่างๆที่เราเคยมีมาเนี่ยมันเริ่มหายสาบสูญไปแล้วนะครับ เพราะว่าเรากินผักกินพืชต่างๆทุกวันนี้เนี่ย จะกินเฉพาะของบริษัทนะครับคือ มันกินพืชน้อยชนิดเกินไปซึ่งพืช หลักๆที่เรากินปัจจุบันนี้เนี่ยบางตัวก็ไม่ค่อยเป็นยาเท่าไหร่นัก ถ้าเทียบกับพืชโบราณเราเนี่ยนะครับ มันส่วนใหญ่มันจะเป็นพืชสมุนไพรซะด้วยซ้ำนะครับการป้องกันโรคเนี่ยก็จะดีกว่าพืชผักทุกวันนี้นั่นเองนะครับ อาจารย์จึงเน้นเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อแจกจ่ายแล้วก็สร้างบ้านดิน ก็คือบางคนเนี่ยเก็บเงินมาทั้งชีวิตเพื่อสร้างบ้านแต่อาจารย์โจรจันไดเนี่ยสร้างบ้านดินเนี่ยโดยใช้งบประมาณไม่มากนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็มาศึกษาที่เว็บพันพันนะครับสวนพันพันตรงนี้ก็จะมีการติดต่ออะไรกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครติดต่อสวนพันพันเนี่ยก็ผ่านอีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรตรงนี้นะครับสวนพันพันเนี่ย เป็นศูนย์การเรียนรู้พึ่งตนเองและศูนย์เมล็ดพันธุ์ตั้งอยู่ที่ แปดสิบทับหนึ่ง ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้เป็นศูนย์ที่อาจารย์โจรจันไดอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็อาจารย์โจรเนี่ย เดิมแรกๆเดิมทีเนี่ยท่านน่าจะเป็นคนยโสธรนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ มีครอบครัวก็ไปอยู่เชียงใหม่อยู่ที่สวนพันพันนี่แหละนะครับ อีกเว็บไซต์หนึ่งที่น่าติดตามนะครับก็คือมหาวิทยาลัยคอกหมูนะครับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องอันนี้พี่น้องเกษตรกรน่าจะรู้จักดีนะครับก็คือของท่านอาจารย์ดอกเตอร์วิวัฒน์สัญญกำธรอาจารย์ยักษ์นั่นเองนะครับ ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งนะครับมหาวิทยาลัยคอกหมูขึ้น ซึ่งอาจารย์ยักษ์เนี่ยผมก็เคารพท่านในฐานะครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเหมือนกับท่านอาจารย์โจรจันไดนะครับ มหาวิทยาลัยคอกหมูเนี่ย ก็จะมีข้ออบรมกิจกรรมและบทความต่างๆการเรียนออนไลน์กลุ่มพูดคุยสินค้าในร้านคืนชีวิตให้แผ่นดินอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถมามาดูได้นะครับเช่น อบรมเนี่ยท่านอาจารย์มีอบรมอะไรบ้างพูดคุยเรื่องอะไรบ้างสินค้านี่เป็นยังไงนะครับ การเรียนออนไลน์เจ้าหน้าที่พวกนี้นะครับจะมีสอนเกี่ยวกับ เกษตรพอเพียงเศรษฐธรรมชาติอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านอาจารย์ยักษ์เนี่ยท่านเคย ทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ในแนวเชิงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยท่านจะมีความถนัดมากเลยทีเดียวนะครับยังไงพี่น้องเกษตรกรมาศึกษาตรงนี้ดูนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำเกษตรอินทรีย์หรือไม่หรือไม่ทำนะครับผมว่าถ้ามาศึกษาในเว็บไซต์ของท่านอาจารย์ยักษ์เนี่ยจะได้แง่มุมหลายๆอย่างมาก ในการดำเนินชีวิตและการทำการเกษตรนะครับ เว็บไซต์ต่อมานะครับที่เป็นน้องเกษตรกรเนี่ยถ้าอยากรู้เรื่องไหนนะครับมีเกือบทุกเรื่องเลยถือว่าครบเครื่องทีเดียวสำหรับเว็บไซต์นี้ก็คือเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับ รักบ้านเกิด ดอท คอม เนี่ยผมก็ใช้บริการเหมือนกันนะครับเช่นไปดูคลิปเกษตรคลิปความรู้ต่างๆน้ำหมักชีวภาพสารชีวพันธุ์ต่างๆเนี่ย อ่ามันจะเป็นเชิงเจ้าหน้าที่ของ เว็บไซต์รักบ้านเกิดเนี่ยไปสัมภาษณ์เกษตรกรที่เขาประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปดูแนวทางว่าแนวทางเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไงเป็นดูต้นแบบแล้วสามารถนำปรับปรุงใช้กับเราได้นะครับ ก็มีเว็บบอร์ดพูดคุยเกษตรกรต้นแบบเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิด แหล่งความรู้มากมายนะครับหัวข้อจะประมาณ แปดพัน กว่าเรื่อง ถ้าเราอยากรู้เรื่องไหนเราก็กดตรงนี้นะครับตรงแว่นแว่นขยายเนี่ย มันก็จะมีขึ้นมานะครับเราก็ search ตัวอักษรเข้ามาอยากรู้เรื่อง การเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยนะครับ การเลี้ยงปลา แล้วก็กด enter อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราอยากอยากรู้เรื่องไหนเราก็ search ลงไปนะครับมันก็จะขึ้นมาให้ เป็นคลื่นเลยนะครับ พวกนี้ การเลี้ยงปลาโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้นะครับปศุสัตว์ อันนี้เป็น ในส่วนของเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับ หากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับอยากทราบราคาสินค้าเกษตรณปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าสู่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับก็คือเว็บไซต์ตลาดไทย ดอท คอม ซึ่งผมก็ มาดูข้อมูลบ่อยในเว็บไซต์นี้นะครับ ในเว็บไซต์นี้จะมีสินค้าหลากหลายประเภทสินค้าเกษตรเก็บทั้งหมดเลยนะครับ เช่นพวกผลไม้ตลาดสดปลาน้ำจืดปลาทะเลตลาดข้าวสาร พืชไร่พวกข้าวโพดอะไรพวกตลาดแห้งสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับแล้วก็ดอกไม้พวกนี้ จะอยู่ในตลาดไทยนะครับ ถามว่าเราไปดูทำไมเราไปดูว่าราคาปัจจุบันนี้เป็นเท่าไหร่นะครับเช่นผมดูเรื่องผลไม้ กดเข้ามาผลไม้นะครับตรงนี้นะครับ ราคาสินค้าปุ๊บ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผลไม้ตามฤดูกาลผลไม้รวมนะครับพอกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้เป็นผลการค้นหาตลาดผลไม้ ตามฤดูกาลนะครับมันก็จะขึ้นมา ฤดูนี้ก็จะมีกระท้อนออกกระท้อนทับทิมกระท้อนปุยฝ้าย มันราคาเท่าไหร่ต่อกิโลกรัมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขนุนทองประเสริฐ เราก็จะรู้ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับมันมีอะไรออกบ้างทุเรียนหมอนทองก้านยาวกิโลเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะมันมีหลายหน้านะครับ ลองลองลองไป search ดูก็ได้นะครับ ถามว่าเราดูราคาดูทำไมนะครับดูราคาเพื่อว่า ในเว็บไซต์นี้มีข้อดีอย่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือมันจะมีราคาตั้งแต่ต้นปีมาหาปลายปีเมื่อปีที่แล้วก็มี เป็นการเปรียบเทียบราคามันมีพืชหลายอย่างนะครับ ถ้าเราดูราคาเนี่ยมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่น ถ้าราคาช่วงไหนแพงของพืชพืชชนิดไหนเนี่ยเราจะวางแผนปลูกเราจะวางยังไง นะครับเพื่อให้มันถูกช่วงราคานะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถ้าจะทำเรื่องการตลาดจะต้องดูเรื่องราคาว่า ช่วงไหนที่มันแพงเนี่ยแล้วเราจะปลูกช่วงไหนเพื่อให้มันถูกในช่วงที่ราคามันแพงนั่นเองนะครับอันนี้สามารถ นำไปใช้ในการวางแผนด้านการเกษตรได้นะครับเว็บไซต์ต่อมานะครับก็คือเว็บไซต์ของตลาดสี่มุมเมืองก็จะมีอยู่คล้ายๆกันนะครับจะมีพวกผักผลไม้พืชไร่ของหมักของดองพวกนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถเข้ามาดูข้อมูลได้เลยนะครับ ตัวต่อมาก็คือนะครับที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ใช้กันเยอะนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืชโดยเฉพาะไตรโคเดอร์มานะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ยผมทำคลิปไปถามว่าเอ๊ะไตรโคเดอร์มาเนี่ยซื้อจากที่ไหนนะครับ ไตรโคเดอร์มาส่วนใหญ่เนี่ยผมจะซื้อจากที่นี่นะครับเป็นหัวเชื้อเนาะ ของคุณประชุมด้วยนุสาร อยู่ที่ห้องแลบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ของอาจารย์ประชุมเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างนะครับแบบอันนี้แบบหัวเชื้อเนาะอันนี้เป็นแบบแบบน้ำนะครับเป็นแบบเนี้ยแบบขวดแบบเนี้ยเป็นแบบน้ำเราสามารถใช้ไปพ่นได้เลยอันนี้เป็นแบบน้ำนะครับ อันนี้เป็นแบบหัวเชื้ออันนี้เป็นแบบสูตรเข้มข้นไตรโคเดอร์มาชนิดน้ำนะครับ มันจะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างแบบเป็นเม็ดก็มีนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยแบบนี้เป็นไตรโคเดอร์มาชนิดเม็ดนะครับ ราคาก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ นอกจากไตรโคเดอร์มาแล้วนะครับก็จะมีบริการเกี่ยวกับแบคทีเรียชนิดหนึ่งชื่อว่าบาซิลัสซับทิลิสอันนี้เบอร์สามในการควบคุมโรครากเน่าโคนเน่าแคนเกอร์นะครับ อันนี้เป็นเบอร์สองควบคุมโรคเหี่ยวจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดเนี่ยอยากซื้อเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เป็นแบบหัวเชื้อ เป็นแบบน้ำแบบเม็ด แบบสำเร็จรูปก็มีนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook นี้เลยนะครับ search ชื่อว่า ประชุมเรื่องนุสารของอาจารย์ประชุมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรเนี่ยศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แปด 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 พวกนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็มีเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ เบอร์ไลน์ก็มีสามารถติดต่อได้ ไลน์ก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่นำมาเล่าสู่กันฟังเว็บไซต์เกี่ยวกับด้านการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรกรมการข้าวนะครับที่ให้ความรู้หลายๆอย่าง แล้วก็เว็บไซต์ของฝั่งเอกชนนะครับ ก็คือสวนพันพันมหาวิทยาลัยคอกหมูของอาจารย์ยักษ์ของพี่โจนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ถ้าหากจะรู้ราคาก็ไปที่ เว็บไซต์ตลาด สี่มุมเมืองตลาดไทยอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเป็นเว็บไซต์ที่ซื้อเชื้อไตรโคเดอร์มาที่มีราคาถูกนะครับ แล้วก็มีคุณภาพด้วยก็แนะนำอยู่ที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ search เว็บ search เฟซบุ๊กชื่อว่า ประชุมเรื่องนุสารก็จะขึ้นมาให้เห็นตามนี้นะครับ ครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ